เอาได้ไหมเนี่ย
ได้
สายเล็กขนาดนี้
สายผมก็สู้ได้
No save ครับ no save <laughs> กล้า มั่วเปล่ามันมาแดกมั่วเปล่า ตั้งใจปะเนี่ย
นี่ไงดูปลาเลย
<laughs> เอา
ทำไมไม่ไปแดกนายกว่าสายใหญ่ๆ
เป็นนายกขึ้นแล้วนะเนี่ยถ้านายกวัดปุ๊บเดินถอยหลังก็ได้เลยเว้ย
หมดแรงกลัวหมด
คนหมดใช่ไหมปลาหมดยัง มันก็โห่อะ ได้ไหม
มาแล้วครับ
ไหนดูนะโอ้โห no save no save <laughs> นี่อะไร
Tica
ผ่อนหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค โอเค
สดสด
อืม